แล้วก็ไอ้นี่ยังไม่พอนะพรรค รวมไทย
ครับ
สร้างชาติ
อะไรฮะ
อะไรของเขาไปอยู่พรรคใหม่อะ
อ่าอ่าฮะ
รวมไทยสร้างชาติรวมธาตุสร้างไทยเนี่ยก็กลับกันไปกลับมาเนี่ย5ประเด็นใหญ่เลยที่เปิดปราศัยใหญ่นี่เลยผิดกกตแน่นอนสมชัยก็เป็นอดีตกกต
อ่า คืออะไรครับ อ่า
แล้วทำไมไม่ผิดอ่ะเพราะกูใหญ่ที่ผมขีดเส้นแดงอะครับ
อืม
ที่ผมขีดเส้นแดงไว้นี่เลยครับเห็นไหมครับเส้นแดงไว้สมชัยบุกยื่นประเด็นใหญ่เลย5ประเด็นใหญ่มีอะไรบ้างนะครับ5ประเด็นใหญ่
อืม
ขนคนจัดมหรสพ พูดหยาบคาย ทัวร์อะไรเยอะแยะ5หัวข้อเลยซึ่งเขาเป็นอดีตกกตเขาบอกมันผิด
เอา นี่ มันผิดเนี่ยฮะ
แล้วก็เขาไม่ผิดอ่ะพอเขาไม่ได้เป็นแล้วถึงเป็นก็ไม่ชนะเพราะว่าเสียงข้างมากนี่
อ๋อ
ร้องกกตฟันอีเวนต์เปิดตูบิตุเข้าข่ายผิดกฎหมายแล้วเป็นยังไงนะครับ
คนก็ผิดนะ
แล้วดูดิไปนั่งทำเนี่ย
แล้วแจกเสื้อด้วยเปล่า
ไม่รู้แจกเปล่าแต่นี่ไปผัดก๋วยเตี๋ยวมันก็มีแต่แบบนี้ทำไมแล้วก็ไปเนี่ยงบประมาณประเทศทั้งนั้นน่ะ
อืม
แล้วไปเพราะบอกนอกเวลางานอะไรก็ท่านก็ไป
อ๋อท่านลานี่
ลาเลยแล้วมันก็ได้รับเงินเดือนอยู่แล้วมันดูแล้วมันน่าเกลียดนะครับ
อ่าฮะ
แล้ว ออกมาเนี่ยแถลงเนี่ยอย่างพรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมมาแถลงเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยเอามาบริหารงานใหม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะทำให้ดีเลยอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไอ้ที่บริหารมาเนี่ยยอมรับว่ามันผิดพลาดอ้าวไอ้หอกแล้วมึงอยู่มา8
อืม
ปีแล้วนี่มึงผิดพลาดแล้วกูต้องยอมรับมึงอีกกี่ร้อยปีวะเนี่ย
อืม
แล้วที่ มึงกู้กูจ่ายมึงกู้กูจ่ายประชาชนมึงเนี่ยมึงกู้กูจ่ายกูในที่นี้หมายถึงประชาชนชาวไทย
ครับ
ต้องจ่าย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 แล้วจะอยู่ยังไงวะเนี่ย
เออนั่นสิ
มึงกู้กูจ่ายเนี่ย
ครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวยอมรับแล้วทำไมอยู่ได้
เพราะว่า
องคาพยพทั้งหมดเขาวางไว้หมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระตั้งโดยใครตั้งโดยสว
สวใครเลือกมา
แม่งเลือกมาจบไหม
อ่าฮะ
แล้วมีสว250จะไปโหวตคนอื่นเหรอ
อ่าฮะ
เป็นไปไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกบ้านมึงเมื่อไหร่
ปปชใครตั้งอ่ะ
ก็ใครตั้งก็เขาอีกก็บอกแล้ว
ก็สว
องค์กรอิสระเขาตั้งหมดนี่ครับเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่การเมืองเมืองไทยนะ
อ่า อืม
ผมเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์คือหัวหน้าทูตทหารไทย
ครับ
ก็มีเพื่อนเป็นทูตเยอะก็มีหลายท่านที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจาก
อืม
ไปเป็นเอกทูตเลยเป็นคนสหรัฐนี่แหละเป็นทูตสหรัฐเนี่ยแล้วก็ทูตทหารก็ไปเป็นเอกทูตประจำประเทศมาลาวีอะไรเยอะแยะหมดก็เมลตอบกันตลอดตอนนี้เขาก็75เท่าผมแล้วออกจากราชการมานานแต่เขายังเป็นที่ปรึกษา
อืม
เกี่ยวกับ ประธานาธิบดีเรื่องทางการต่างประเทศอยู่เขาก็บอกว่ารีบตกใจบอกเฮ้ยทำไมเมืองไทยเนี่ย ทำไมต้องแจกบานาน่าด้วยวะ
แจกกล้วย
บานาน่าเพราะว่าข่าวมันแบบตัวบอกเฮ้ย
โอ้ดังไปทั่วโลกเลยนะ
ต้องแจกบานาน่ามันอะไรวะแล้วอยู่เป็นประเทศเกษตรกรรมกล้วยอยู่ไม่มีราคาเลยแล้วทำไมต้องมาแจกบานาน่าใครแจกบานาน่าเอาคนละหวีสองหวี
เออต้องไป
ได้แล้วเหรอ
เออ
ก็เลยบอกว่าบานาน่าแปลว่าอะไรเขาก็บอกว่าเฮ้ย
อ่า
แล้วมันจะใช้ได้ยังไงอ่ะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เลือกตั้งอะดิ
อ่าฮะ
ก็มันเท่ากับซื้อกันมาเลยดิใครมีเงินมาซื้อเอาลงตลาดซื้อการเมืองเลย
ถูกต้องครับ
ถ้าซื้ออย่างนั้นเละเลยนะเพราะบริหารงบประมาณประเทศ300,000 ล้านเนี่ย คุณลงทุนไม่กี่ตังค์คุณได้300,000 ล้านไปบริหารเลย
อืม
ไม่ใช่เนี่ยครับแล้วเราอายมันก็อยู่ได้แล้วเราจะอยู่อย่างนี้ต่อไปเหรอ
ก็ยังมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีการทุจริตอยู่เรื่อยๆเนือง
ถ้านั่นถามอาจารย์ป้อมเลยเราจะอยู่ได้ยังไงในขณะที่น้ำมันก็ปรับตัวขึ้นอีกแล้ว
ๆครับ
ก็เพราะไอ้กองทุนที่มาตั้งมาบอกอ้างว่ากองทุนติดลบก็มันอ้างพ่ออ้างแม่งอ้างเหี้ยอะไรก็ได้มึงอยากจะอ้างอะไรก็อ้างไปเถอะแล้วก็มึงก็ขึ้นอยู่ดีประชาชนเดือดร้อน
อ่า อืม
แล้วยังจะให้ขึ้นอีกเหรอแล้วขออยู่ต่ออีกไอ้ประยุทธ์ขออยู่ต่อเพราะว่าอะไรเพราะประยุทธ์บอกว่าโอ้โหเห็นแล้วแล้วก็กระอักเลือดเลยครับกระอักเลือดเลยนะครับเห็นเพราะว่างานยังไม่จบครับงานยังไม่จบเลย
ครับ งานอะไรฮะที่เขายังทำต่อ
อ้าวดูเขียปิดจ็อบไม่จบนี่เห็นไหมครับถึงต้องอยู่ต่อ
อ๋อลุงตู่ขอลุยต่อ
นายก8 ปีปิดจ็อบไม่ลงนับร้อยเรื่องเห็นไหม
อืม
แม่งเอ้ยไอ้ชิบหายก็อ้างว่าอย่างนี้เลยต้องอยู่ต่อ8 ปีมึงยังปิดไม่จบกูให้
แล้วจบสักเรื่องไหม
8 ล้านปีเท่าไดโนเสาร์มึงจบไหม
ก็ยังไม่จบอยู่ฮะ
โอ้โห
เพราะแล้วตอนที่อยู่ทำไมไม่ทำให้จบสักเรื่องบ้างนะฮะ
ใช่แล้วพอปั๊บเนี่ย ทำงานที่ขายขี้เถ้อเท่านั้นภาษาโบราณผมผู้ใหญ่แล้วก็เลยพูด
อ่า
จะจับหวยเกินราคาแล้วหวยจะไม่เกินราคาแล้วโคตรพ่อโคตรแม่งทำมา8 ปีแล้วแต่สมัยไอ้แดงเป็นผบ.ทบ.
ครับ
โอ้ยได้แน่ปราบหวยเกินราคาปราบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ตอนนี้ราคายิ่งแพงขึ้นอีกครับ
แล้วก็ขอโทษนะมึงยังไปเอาความคิดของประชาชนเนี่ยที่เขาทำไอ้หวยออนไลน์ตั้งบริษัทอะไรไปจับเขาอีกเอ้า
ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้พวกคนที่เป็นมีแฮนดิแคปอะคือคนที่ประเทศต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นคนพิการก็ไปยื่นเขากลับคืนมาอีกแล้วตกลงมึงออกหวยเพื่อมอมเมาประชาชนแล้วเพื่อมึงหาเงินเองเหรอแล้วก็ขายเกินราคาเองเหรอ
อืม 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 อืม
ไอ้ชิบหายแม่งแล้วเรายอมได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมครับ
ตอนนี้ไปเดินซื้อตามข้างทางหรือว่าตามทั่วๆไปไม่มีนะ80 บาทฮะมีแต่100กว่าขึ้นทั้งนั้นนะฮะ
แล้วใครเคยเห็นมาอยู่ประเทศที่ข้าราชการระดับทิบดีเนี่ยกรมทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย ถูกจับคาเงินคาเขาเลยแล้วก็ไม่ผิดอีก
อ่า
ทำหน้าจะหลุดแล้วเนี่ยมันเป็นนี่
ทำท่าจะหลุดแล้วฮะเนี่ย
เนี่ยเป็นประเทศกูมีอ่ะ
อืม
เอาแล้วเห็นไหมครับว่านี่ประเทศกูมีแล้วเท่านั้นยังไม่สำคัญอธิบดีกรมฝนหลวงอ่ะมึงตั้งคนกูตั้งคนตีกันนั่นอีกเอาโอ้เอา
อ่าฮะ
ก็สนุกกันใหญ่เลยใคร ไอ้ตกลงบิ๊กป้อมเสนอคนบิ๊กตู่ตัดสินอีกคนหนึ่งโอ้โหมึงล่อกันเละตุ้มเป๊ะ
รู้สึกว่าจะมีแต่อธิบดีเลยนะล่าสุดเองเนี่ยไม่กี่วันเองเนี่ยก็อธิบดีDSI
อันเนี้ย ทำเขาเรียกว่างามไส้เลย
ยังไงฮะ
ตัวอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งต้องให้ความมั่นใจกับประชาชนว่ามันเป็นความยุติธรรมแล้ว
ที่สุดเลยนะดีไอเนี่ย
ถูกย้ายและถูกสอบแล้วยกเลิกชุดปฏิบัติการพิเศษ DSI เลยเพราะว่าไปเรียกรับเงินเขาเอาชิบหายเลยดิ
อืม
ชิบหายไหมล่ะ
ครับ
นี่เลยชิบหายเลย